สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพวกผมเอกิติศักดิ์ด้วงพิมพ์ครับ อยู่ในช่วง Auto Update วันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่ในงานเปิดตัวของ Mercedes-Benz ประเทศไทย ที่มีการเปิดรถถึง 2 รุ่น วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาดูรุ่นแรกกับ Mercedes-Benz C350e AMG Dynamic ซึ่งถือว่าเป็น line-up ใหม่ล่าสุดของ C-Class Generation ที่ 6 ในรหัสตัวถัง W206 ผมเคยพาคุณผู้ชมดูในรุ่น C220d ก่อนหน้านี้ไปแล้ว วันนี้มาดูอีกหนึ่งเวอร์ชั่นที่เรียกว่ามีความสดใหม่ แล้วก็ทันสมัยสุดๆ กับรถแบบ Plug-in Hybrid หรือที่เราคุ้นเคยเราอาจจะเรียกว่า PHEV วันนี้เรามาดูกับ C-Class C350e คันใหม่คันนี้ครับว่ามีอะไรที่แตกต่างกันบ้างครับ อย่างที่ทราบกันดีครับ Mercedes-Benz C-Class ใหม่ที่ถือว่าเป็นเจเนอเรชันที่ 6 แล้วในตระกูล C-Class ที่มีมา วันนี้ในรุ่น C350e คันนี้ หน้าตาจริงต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เราพาผู้ชมรู้จักในรุ่น Avantgarde และรุ่น AMG Dynamic วันนี้ใน C350e ใหม่คันนี้เนี่ยเป็นเวอร์ชัน AMG Dynamic ฉะนั้นแล้วเนี่ยด้านหน้ารวมถึงไปถึงรอบคันเนี่ยจะตกแต่งด้วยชุดแต่ง AMG ซึ่งมีความโดดเด่นด้วยความสปอร์ตของกันชนหน้าไปถึงกระจังหน้าที่ใช้ในการออกแบบแบบ Star Matrix ที่เป็นดีไซน์เดียวกับเจ้ารถไฟฟ้าของค่าย EQS ก็ว่ามา เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างว่ามีอะไรใหม่บ้างครับ ในด้านข้างครับคุณผู้ชมครับ สิ่งที่แตกต่างของเจ้า Mercedes-Benz C350e ใหม่คันนี้เนี่ยสิ่งสำคัญเลยคือชุดล้อแม็กลายใหม่ลาย AMG กับแม็กขนาด 18 นิ้ว มาพร้อม ยางหน้าหลังต่างไซส์ ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าเป็นสเปคเนี่ยเหมือนกับในเวอร์ชัน C220d AMG Dynamic เหมือนกันแต่ลวดลายของแม็กมาใหม่ให้ความสปอร์ตขึ้น ชุดเบรกเป็นคาลิเปอร์เบรกแบบ 4 pot รองรับสมรรถนะที่สูงขึ้น อย่างที่เราเคยพาผู้ชมไปดูในรุ่น Avantgarde ของ C220d ชุดเบรกจะไม่เหมือนกัน แต่ในเวอร์ชัน AMG Dynamic ชุดเบรกมาถึงเจ้า C350e คันนี้ ชุดเบรกเป็นเบรกอัปเกรดสปอร์ตขึ้น รองรับสมรรถนะที่ดีขึ้น นั่นคือสมรรถนะของเจ้า C350e ที่มีแรงม้ามากถึง 313 แรงม้า และอีกหนึ่งจุดครับที่มีความแตกต่าง ด้านหลังฝั่งซ้ายเนี่ยจุดสำคัญจะอยู่ที่เจ้าปลั๊กชาร์จโมเดล C350e AMG Dynamic เนี่ยต้องบอกว่าเขาเป็นรถ Plug-in Hybrid สามารถชาร์จไฟได้และสำคัญต้องบอกว่าเป็น C-Class คันแรกที่มีระบบปลั๊กชาร์จที่เป็น Fast Charge CCS Type 2 สามารถชาร์จไฟ DC กระแสตรงที่เป็น Fast Charge ได้และสำคัญครับในการชาร์จไฟเนี่ย Mercedes-Benz บอกว่าสามารถชาร์จไฟตั้งแต่ 0 ถึง 100% ได้ใน DC Fast Charge เนี่ยในระยะเวลาแค่ 30 นาทีเท่านั้น ซึ่งทั้งหมดนี้จะส่งไปยังแบตเตอรี่ขนาด 25.4 กิโลวัตต์อาวความโดดเด่นอยู่ที่ระยะ range ในการทำงานที่ Mercedes-Benz เคลมบอกว่า รถ Plug-in Hybrid ใน C350e คันนี้ เขาสามารถวิ่งในโหมดไฟฟ้า 100% เนี่ยได้ไกลถึง 100 กิโลเมตร ซึ่งถือว่าเป็นสมรรถนะที่สูงมากกับความโดดเด่นของเจ้า C350e คันนี้ครับ ในด้านท้ายครับ ต้องบอกว่าอย่างที่ทราบดีใน c350e AMG Dynamic คันนี้เนี่ย แพลตฟอร์มพื้นฐานชุดแต่งเป็น AMG เวอร์ชันซึ่งเหมือนกับที่ใช้อยู่ใน C220d AMG Dynamic ที่เคยเปิดตัวไปก่อนหน้านี้ ฉะนั้นแล้วเนี่ยด้านท้ายจะเน้นความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวด้วยกันชนท้ายที่ถูกออกแบบให้เป็นสปอยเลอร์ในตัวให้ความสปอร์ตออกแบบท่อเสียปลายท่อคู่ ให้ดูมีความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวที่มากขึ้น โดยเฉพาะจุดเด่นครับในโมเดลของ C Class ใหม่เจเนอเรชันที่ 6 นี้ น่าจะเป็นชุดไฟท้าย Full LED ที่ได้รับถ่ายทอดมาจาก DNA จากรุ่นพี่ Mercedes-Benz S-Class ใหม่ ซึ่งถือว่าเป็นไฟท้าย Full LED ที่เป็น DNA ใหม่ล่าสุดของ Mercedes-Benz ในยุคปัจจุบัน และที่สำคัญครับในรถ Mercedes-Benz C350e คันนี้หลายๆคนบอกว่า รถ Plug-in Hybrid ต้องมีแบตเตอรี่ใช่ไหมใช่ครับ แต่การมีแบตเตอรี่ของเจ้า C350e คันนี้ผู้ชมสังเกตว่า เขาสามารถใส่กระเป๋าเดินทาง ไซส์กลาง ไซส์เล็ก แล้วที่วางของด้านหลังเนี่ยสบายๆ 3 ออปชันที่ใส่ให้เห็นเลยว่า ในขณะที่แบตเตอรี่ติดตั้งไว้แล้วเนี่ยท้ายรถยังมีความกว้างขวางสะดวกสบาย รองรับการใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างสบายครับ เครื่องยนต์ของ Mercedes-Benz C350e คันนี้ต้องบอกว่าเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ล่าสุดกับเครื่องยนต์บล็อก 4 สูบเทอร์โบเบนซินที่ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้สมรรถนะแรงม้าที่มากถึง 313 แรงม้า และที่สำคัญครับแรงบิด 550 นิวตัน พร้อมที่บอกว่าอัตราการเดินทางบนไฟฟ้าล้วน ถ้าชาร์จแบต 100% เขาสามารถวิ่งได้ 100 กิโลเมตร ซึ่งต้องบอกแล้วรองรับจากแบตเตอรี่ 25.4 กิโลวัตต์อาวซึ่งถือว่าเป็นแบตที่ค่อนข้างใหญ่ และที่สำคัญฮะในมอเตอร์ตัวนี้สามารถรองรับการใช้งานขับในโหมดไฟฟ้า 100% เนี่ยรองรับความเร็วถึง 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าตอบโจทย์กับการใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ยได้อย่างลงตัว เดี๋ยวเราไปดูภายในครับของเจ้า c350e AMG Dynamic คันนี้ว่ามีอะไรแตกต่างหรือเปล่าภายใน เรามาดูว่าในเวอร์ชัน Plug-in Hybrid หรือ PHEV ที่เราคุ้นเคยเนี่ยชื่อเรียกเนี้ยใน C350e คันนี้มีอะไรแตกต่างกับ C220d AMG Dynamic ที่เราเคยพาคุณผู้ชม พบมาในครั้งก่อน ต้องบอกว่าจริงๆแล้วแพลตฟอร์มในเวอร์ชันที่เป็น AMG Dynamic เวอร์ชันเนี่ยจะเหมือนกัน การตกแต่งเน้นความสปอร์ตหรูหรา ความทันสมัย ออปชั่น ด้านบนหลังคา panoramic moonroof มีให้เบาะ โทนสีแดงตัดดำถือว่าให้ความสปอร์ตในสไตล์ AMG แผงคอนโซลกลางที่ใช้ลายเคปราตกแต่งกับ trim อลูมิเนียมสีเงิน หน้าจอใหญ่ 11.9 นิ้วในจอมัลติฟังก์ชันตรงกลางที่ถือว่าเป็นดีไซน์ใหม่ที่ได้ DNA ถ่ายทอดมาจากรุ่นพี่ Mercedes-Benz S-Class มาให้ครบ จอมาตรวัดกลาง 12.3 นิ้วมีมาให้พวงมาลัยสไตล์สปอร์ตสไตล์ AMG มีให้ครบครัน ต้องบอกครับว่าภายใน c350e AMG Dynamic นี้ต้องบอกว่าจัดเต็มจัดออปชั่นมาให้ครบ และสำคัญครับ ราคาค่าตัวของ c350e AMG Dynamic ถูกวางราคาไว้ที่ 3,350,000 บาท ซึ่งก็ถือว่าขยับขึ้นจากเวอร์ชันดีเซล c220d ขึ้นมาอีกนิดนึง แต่คุณจะได้รถที่มีสมรรถนะที่สูงขึ้นด้วย และที่สำคัญเป็นมิตรรักโลกกับรถในแนว Plug-in Hybrid คันนี้ ก่อนจะจากไปครับฝากครับ เดี๋ยวเราติดตามชมอีกหนึ่งคลิป เดี๋ยวน้าหนวดจะพาไปชมรถ อีกหนึ่งรุ่นของ Mercedes-Benz ที่อยู่ภายในงานวันนี้ เดี๋ยวติดตามชมกันครับ